อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นขอกราบสวัสดีเช่นเคยนะกันยินดีต้อนรับสู่เน่งรีวิวไว้เฮ้ยวันนี้ผมมีรูป photoset เอามารีวิวให้ได้ชมกันซึ่ง PhotosetJANKEN เป็นงานเป่ายิงชุบของ บี เอ็น เค และ ซี จี เอ็ม และสิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นกันในนี้ก็คือรูปคนที่ผมรักคนที่ผมชอบจากฝ้าของสีเขียวมิ้นท์ ซี จี เอ็ม นั่นเองเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมนั่นแหละเห็นก็รู้แล้วแหละ อันนี้จะเป็นอย่างไรมาชมกันนะครับเพื่อนๆเปิดเป็น สี่ เค ก็ได้นะจะได้ดูกันแบบชัดๆถ้าใครมีจอแบบ สี่ เค นี่คือรูปอะไร เฮ้ย ไม่เห็นมีเลย รูปไปไหน รูปไปไหนอะเดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่ใช่ผิดซอง ผมหยิบผมหยิบผิดซอง อยู่นี่ <laughs> อยู่นี่ต่างหาก เย้ เหมยถาดรองแก้วจังเก้นน่ารัก น่ารัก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 เฮ้ย น่ารักที่สุดเลยนะจ๊ะ เอาค่ะ ดีจังเลยเหมย เป่ายิงจุบจังเก้น อุ้ยน่ารัก บี เอ็น เค Cafe ดูสิเพื่อนๆน่ารักขนาดนี้ นี่คือถาดรองแก้ว และนี่คือ เทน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  Photoset JANKENเหมย อันนี้แบบเป็นภาพ close ระยะใกล้ ทำแบบค้อนอันนี้หัวใจ เฮ้ยอันนี้สู้ตายน่ารัก ดูทีละรูปก่อนนะ นี่น่ารัก ไม่เก็บก็คงไม่ได้ไม่เก็บก็คงไม่ได้ผมบอกเลยไม่เก็บก็คงไม่ได้หรอกน่ารักแบบนี้ จะไม่เก็บได้ยังไงของแท้ I am สี่สิบแปด ด้านหลัง ด้านหน้าจังเก้นเหมยนะครับนี่ อ่าน่ารัก นี่มีแต่รูปน่ารักน่ารักโอ้โห ทำหัวใจน่ารักจริงๆเลยนะนี่ชุดของเขา จดหมายรักนะครับผม น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้ I am ของแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอึ๊บมา อุ้ยอันนี้เห็นเต็มตัว เห็นชุดเต็มเต็มนี่ น่ารักจริงๆ ดอกเหมยคุณความรักของพี่เน่ง น่ารักนะครับ เหมือนกับตอนที่ผมรีวิวครั้งแรกนะครับผม มันจะมีอยู่ สี่ อย่าง ห้า อย่าง ห้า อย่างนะครับ ก็คือเป็น photoset สามใบนะครับผม ถาดรองแก้วหนึ่งและจะมีรูปพิเศษที่จะได้เฉพาะคนที่ไปงาน JANKEN นะครับผม ที่ได้เข้าไปดูจะได้รูปสุ่มมา มันจะมีรูปเหมยอีกรูปหนึ่งนะครับ เป็นรูปที่มีราคาแพงนะครับ ผมเลยยังไม่ได้ซื้อเนื่องจากราคาหลักพันนะครับผม รอให้ราคาเบาๆก็จะเก็บสะสม เหลืออีกแค่ใบเดียว JanKen เหมยนะครับ ผมก็ได้ photoset สาม แอคนะครับถาดรองแก้วละ เหลือแค่ใบพิเศษนะครับ เป็นรูป JanKen ที่แพงๆนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้สำหรับการรีวิวขวัญใจหัวใจของผม น้องเหมย CGM48 ในชุดนะครับตรีมแบบ JanKen งานเป่ายิงฉุบที่ผ่านไปนั่นเอง น่ารักน่าตี ใครยังไม่มีสะสมก็ไปซื้อกันได้นะครับนะจ๊ะน้องเหมยก็ไม่ได้แพงอะไรก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้ ยกเว้นภาพพิเศษแพง รอให้ลงมาราคาหลักร้อยเดี๋ยวผมจะเก็บนะครับ เก็บก็เก็บให้ครบเลยนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมไปก่อนแล้วไม่ไหวแล้วเขิน พี่เหน่งมาจับมือหนูด้วยนะคะ